ถ้าเป็นรัฐบาลที่แล้วคือรัฐบาลพร้อมเพย์
พร้อมพร้อมเพย์
อันนี้เป็นรัฐบาล
สายเพย์
สายเพย์
สายเพย์คือ
เออ
สายเพนี่มันคล้ายๆประชานิยมอะไรอย่างนี้ไหมวาทกรรมเดิมอะไรอย่างนี้ไหม
ก็แต่ผมคิดว่ามันก็แจกเยอะอยู่นะคือพักหนี้ เอส เอ็ม อี
เออ
ฮะ
พักหนี้เกษตรกรซึ่งพอพักหนี้เสร็จเนี่ยเกษตรกรก็
ครับ
ก็คงได้รับการพักชำระหนี้ต่อ ในอนาคตอีกอาจจะอาจจะเป็นรัฐบาลถัดไปก็ได้
ครับ
ถ้าคิดแบบนักเศรษฐศาสตร์เดิมเราก็เดินหน้าไปสู่ต้มยำกุ้งนั่นแหละ
ครับ
อืม
ครับ
เครดิตไม่มี
แต่ว่าแต่ว่าเอาจริงเนี่ยการให้มีคนละหมื่นแล้วใช้จับจ่ายใช้สอยจริงๆอ่ะมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงคือมันมีเงินสะพัดในระบบเยอะขึ้น
ครับ อืมอืม
อันนี้อันนี้คือมองในมุมซึ่งดีได้
ครับ
มันแค่อยู่ที่ว่าคุณต้องหาแนวทางในการชดใช้หนี้ที่เพิ่มขึ้นมา
เออ
ก็คือทำตัวเลขให้ลงตัว
ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็คงจะทำได้
เออ
ถึงแม้ว่าวิจารณ์ ที่มาในการที่มันแบบเหมือนสร้างหนี้เพิ่มก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะ
ใช่แล้วแล้วมันมีนโยบายไหนไม่เสี่ยง
อ่าอาจจะ อ่าอ่า
อ่า
นโยบายไหนไม่เสี่ยงสามร้อย สามร้อยนโยบายของก้าวไกลเสี่ยงไหมของเพื่อไทยเสี่ยงไหมมีนโยบายไหนไม่เสี่ยง
ครับ อืม
อืม
อ่านะครับหลังจากที่ไปที่งานโอท็อปปุ๊บเดี๋ยวจะไปตรวจน้ำท่วมอย่างที่คุณปื้มบอกไปนะฮะเพราะว่าตอนนี้น้ำเยอะนะฮะด้านบนของประเทศเนี่ยฝนตกหนักนะฮะแล้วก็
ฮะ
มีปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆเนี่ยที่ต้องเร่งระบายนะครับซึ่ง เกษตรกรเนี่ยอาจจะได้รับอานิสงส์จากฝนที่ตกลงมา
ฮะ
และอานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการพักหนี้เกษตรกรด้วยนะครับ
ฮะ พร้อมพร้อมพร้อมกันเขามีปัญหาภัยแล้งอยู่ในต่างจังหวัด
ถูกต้อง
แต่เวลาฝนตกในกรุงเทพเนี่ยไม่ฟ้าไม่บรรยับบรรยัง
เออ
นะครับแล้วตกลงแล้วเขาเคาะแล้วเนี่ยพักหนี้เกษตรกรเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมรัฐจะจ่ายชดเชยดอกเบี้ยธกสให้ทั้งหมด สามหมื่น ล้านบาท นะฮะก็ลูกหนี้นี่ลูกลูกหนี้ที่ดีแล้วลูกหนี้ เอ็น พี แอล เนี่ยเข้าข่าย เขาบอกว่าสอง สองล้านหกแสนเก้าหมื่นกว่ารายนะฮะ มูลหนี้รวมทั้งหมดเนี่ย สองจุดแปดสาม แสนล้านบาท ก็มีการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับเกษตรกร
ครับนะฮะ
ครับก็เป็นปีต่อปีนะฮะคือต้องไปต่อสัญญาทุกปีแต่จะให้สามปีในการพักหนี้ที่รัฐจ่ายดอกเบี้ยให้
อืมอืม ครับ ครับ
อืม
นะฮะ
ก็การพักหนี้ก็คือว่าไม่ไม่ต้องจ่ายเงินต้นแล้วก็ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
เฮ้ยอันนี้คุณชูวัฒน์ก็บอกว่าการพักหนี้รอบนี้เนี่ยจะแตกต่างจากการพักหนี้สิบสามครั้งในช่วงเก้าปีที่ผ่านมา
ต่างยังไงครับ
เขาบอกว่าลูกหนี้จะต้องกลับมาแข็งแรงทั้งนี้ธกส จะมีการสำรวจลูกค้าทุกๆหนึ่งปี
อืม
แล้วก็เป็นมาตรการสมัครใจซึ่งเราคาดหวังว่าจะมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ฮะคุณเผ่าภูมิรู้สึกว่าเมื่อวานจะให้สัมภาษณ์ว่ามาตรการพักนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นห้าเรื่องที่จะแตกต่างจากสิบสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
คงสถานะลูกหนี้ชั้นเดิมไว้ไม่เป็นหนี้เสียก็คือไม่ลดชั้นไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะสองพยายามตัด
อืม
เงินต้นเปลี่ยนวิธีการตัดชำระเงินพูดง่ายๆว่ากลับหัวกลับหาง
ฮะ
หักเงินต้นก่อน
ฮะ
ยังไม่ใช่หักดอกเบี้ย
อืมอืม
ไม่ได้กินดอกเบี้ยก่อน
อ๋อ
แล้วก็ให้สินเชื่อเพิ่มเติมจากเดิมไม่เคยกู้ได้เป็นหากจ่ายชำระหนี้ได้จะสามารถกู้ได้มากขึ้นโดยดูความสามารถในการกู้
อืม
สี่ เพิ่มความสามารถให้กับเกษตรกร มีการอบรมศักยภาพ อันนี้จะมีแรงจูงใจขึ้นไปว่าถ้าเกิดว่าชำระหนี้ก่อนอะไรบางส่วนอะไรเงี้ยมันจะมีจะมีอบรมอะไรอย่างงี้ด้วยรู้สึกว่างบอบรมที่เขาตั้งเนี่ยพันล้าน
อืม ครับ อืม อืม
นะฮะแล้วก็มีพักหนี้เป็นความตั้งใจที่พยายามช่วยลดภาระหนี้และหนี้ เอ็น พี แอล ลงผ่านการปรับโครงสร้างหนี้
อืม
แต่ว่าแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยเขาบอกว่าคุณชูวัฒน์มันเป็นครั้งที่สิบสามแล้วนะฮะ
ฮะใช่
ก็ ก็เอาก็ไม่ใช่อะไรใหม่ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ทำกันเป็นประจำพอสมควรเพราะว่า
ครับ อืม
ใช่แล้ววงเงิน สามหมื่น ล้าน
อืม
แล้วมันจะยกหนี้ไปเลยได้ไหมล่ะคือหมายว่าอันนี้เป็น
ไม่ได้
ก็ก็
ยกหนี้เนี่ยไม่มีใครยอมแน่
อืม
แล้วคุณพักไปแล้วสิบเก้า สิบ สิบสามครั้งเก้าปีเนี่ยก็
ครับ
ก็ก็
มันก็ยังนี่มันก็ยังอยู่เนาะ
ก็ ก็พักชำระหนี้มาตั้งแต่รัฐบาลอ่าอ่าที่มีโอท็อปเนี่ยแหละ
เออ ครับ
ฮะ
มาจนถึงวันนี้รัฐบาลอื่นก็ทำด้วย
ฮะนี่เลยคุณจุลินเลยถามว่าเนี่ยการพักหนี้เกษตรกรเนี่ยคือมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะเขาก็เลยอยากเห็นการแก้ไขหนี้สินระยะยาวหากพักหนี้ระยะเวลาสามปีแล้วถ้ารัฐบาลอยากอยู่ถึงสี่ปีจะทำยังไง
อืม
เออจะทำยังไง ให้พักหนี้ให้สามปีอ่ะแต่ถ้ารัฐบาลอยู่ไปถึงปีที่สี่อ่ะจะยังไงต่อดีอ่ะ
อ่า อ่า
ก็ไม่มีหนี้แล้ว
อ๋อ
<laughs> คือคืองี้ผมผมเองเนี่ยหวังไว้ มาตรการเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มาตรการแบบเลี้ยงไข่อ่ะ
ครับ
เขามีกระบวนการในการยกระดับศักยภาพเกษตรกรใช่ไหมอาจจะอบรมเรื่องดิจิทัลเรื่องของการเข้าถึงตลาดโลกหรืออะไรเงี้ยไม่รู้นะว่าถ้าเขาทำได้ไหมอันนี้เขาตั้งเป้าไว้อย่างนั้นอ่ะเขาถึงมีตัวนี้เข้ามาเสริมมีเรื่องของการลดเงินต้นอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ฮะ
พูดง่ายว่าหลังจากหลุดจากการโครงการพักชำระหนี้แล้วหนี้ต้องลดลงด้วยโดยโดยโดยสภาพเขาอะนะแต่ว่าเรายังไม่เห็นดีเทลมากยังวาดภาพไม่ออกเพียงแต่ว่าเห็นถึงความตั้งใจในการ
อืม อืม
ห้าหก ข้อเขาที่แตกต่างจาก สิบสามงานที่ผ่านมา
ครับ ฮะ
ก็อาจจะพอหวังได้
อืมอืม
อันนี้ต้องติดตามตรวจสอบกันต่อไปว่าเวลาดีเทลแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม
รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์เนี่ยเขาบอกว่าธนาคารประเทศไทยเคยศึกษาว่าโครงสร้างการโครงการพักหนี้เกษตรกรที่ผ่านมามีผู้ร่วมโครงการเป็นมีผู้ร่วมโครงการเป็นหนี้เพิ่ม เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรัฐบาลต้องเตรียมแก้ปัญหาไว้ล่วงหน้าและต้องเตรียมงบประมาณไว้ในระยะยาวเพราะโครงการดังกล่าวเป็นการเอาเงินของคนทั้งประเทศมาชดใช้ให้สถาบันการการเงิน ทั้งนี้ยังมีการบ้านต่อไปของรัฐบาลคือโครงการพักหนี้ เอส เอ็ม อี ซึ่งต้องติดตามต่ออ๋อ ก็มีการพักหนี้ เอส เอ็ม อี ด้วย
มีมีมีแผนอยู่
ครับ อืม
แล้ว
แต่ว่าเขายังไม่ละเอียดยังไม่ลงรายละเอียด
ก็คือก็จะเป็นแนวรัฐบาลผมตั้งชื่อไปไงในแบบที่ไม่ใช่ชื่อชื่อวิจารณ์นะ
ฮะ
รัฐบาลสายเพ คนไทยออกเสียงพอเป็นเป็นปอปลาสายเปฝรั่งเรียกว่าเพ
สายเปย์ อืม ครับ
ก็คือจ่ายพร้อมจ่ายในการเนี่ยเดี๋ยวจ่ายเราหนึ่งหมื่นบาทคนละคน
ถ้าเป็นรัฐบาลที่แล้วคือรัฐบาลพร้อมเพย์
พร้อมพร้อมเพ
อันนี้เป็นรัฐบาล
สายเพ
สายเพย์
สายเพคือ
เออ
สายเพนี่มันคล้ายๆประชานิยมอะไรอย่างนี้ไหมวาทกรรมเดิมอะไรอย่างนี้ไหม
ก็แต่ผมคิดว่ามันก็แจกเยอะอยู่นะคือพักหนี้ เอส เอ็ม อี
เออ
ฮะ
พักหนี้เกษตรกรซึ่งพอพักหนี้เสร็จเนี่ยเกษตรกรก็
ครับ
ก็คงได้รับการพักชำระหนี้ต่อ ในอนาคตอีกอาจจะอาจจะเป็นรัฐบาลถัดไปก็ได้นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็มีเดี๋ยวจะกู้เงินจากแบงก์ออมสินตามที่คุณศิริกัญญาบอกผมในทวีตเนี่ยนะฮะ
เงินดิจิตอลหมื่นหนึ่งอ่า
หนึ่งหมื่นเนี่ยผมก็จะได้หนึ่งหมื่นด้วยผมใช้ในกรุงเทพได้เลยใกล้บ้าน
ครับ ใช้สิทธิ์รับไหมคุณปลื้ม
ก็เขาจะแจกคนมีตังค์หรือไม่มีตังค์หมดเลยไงเรามีหน้าที่ปั่น
เออ
GDP ผมจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ตอบไม่ตรงคำถามรับหรือไม่รับ
คือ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 นี่คุณเดี๋ยวนะ ผมคือคืออย่างงี้
<laughs> ก็บางคนเขาประกาศจุดยืนไงบอกว่า เฮ้ยแจกมาผมก็ไม่รับหมื่นนึงอ่ะแบบ
ไม่ คือคือก่อนอื่นเนี่ยนะ
มันไปกู้เข้ามามัน
ก่อนอื่นผมมีสิทธิ์รับอยู่แล้วเพราะว่าไอ้เงินภาษีที่จ่ายไปมันก็เงินผมมาแหละเข้าใจผมป่ะแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดกู้
ครับ ครับ
กู้มาเยอะขนาดนั้นเนี่ยมันก็ มันก็คือสร้างหนี้เพิ่มนะ
อ่า
คือผมตอนแรกผมคิดว่าก็จะหั่นอย่างงบประมาณมาไง
อ่า
เหมือนกับคืนภาษีอะ
ครับ
แต่ถ้ากู้หมดก็เยอะนะ
อันนี้คิดแบบคุณศิริกัญญาเป๊ะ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 เลย
ไม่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 
ไม่นะคืออย่างนี้คือถ้า อย่างนี้คุณจุลพันธ์ยังไม่ได้ให้รายละเอียด
อ่า
ครับ
มาก
อ่า
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับไอ้หมื่นบาทเนี่ยนะฮะโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยแต่ว่า
ฮะ
รายละเอียดเนี่ยมันเคยปรากฏขึ้นในช่วงก่อนเลือกตั้งอยู่แล้วว่า สองแสน ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งของเงินก้อนทั้งหมด
ครับ
ห้าแสนกว่าล้านเนี่ยมันจะมาจากแวต
อืม
ใช่ไหมการบริโภคที่เพิ่มขึ้น
อ่า อ่าอ่า
ครึ่งหนึ่งอีกส่วนหนึ่งประมาณแสนกว่าล้านจะมาจากงบประมาณขาดดุลที่ตั้งการนั่งขาดดุลอยู่แล้วโดยเขาไม่ได้ไปขยับเพดานงบประมาณที่ประยุทธ์ขยับไว้แล้วนะเขาไม่ได้ขยับตัวนั้นแต่เขาจะไปขยับเพดานงบประมาณของรัฐวิสาหกิจเพดานเงินกู้ของรัฐวิสาหกิจซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเรียกว่าเงินกู้ก็ได้เรียกว่าสำรองจ่ายก่อนก็ได้
ครับ ครับ อ่า อ่า อ่าอ่า ครับ เอ่อ
อ่าอ่าสำรองจ่ายก่อนแล้ว
อ่า สำรองจ่าย
แล้วก็เงิน
แล้วรัฐก็ไปจ่ายคืน
อ๋อคือรัฐเนี่ยจะได้คือเศรษฐกิจมันจะโตมากพอที่จะทำให้ยอดเก็บภาษีเนี่ยมากขึ้นแล้วรัฐสามารถชดใช้หนี้ที่ที่สร้างขึ้นมาได้
ครับ อืม
ฮะทีนี้
ครับ
โอเค
คือว่ามันก็คือการบริหารเงินนั่นแหละ
อ่า อ่า
ในในงบประมาณที่จำกัดเพียงแต่ว่าเวลาเรามีปัญหากับห้าแสนล้านเนี่ยมันมีปัญหาที่ตรงไหน
ครับ อืม อืม
ประเด็นคือว่าคิดว่ามันเป็น helicopter money แล้วหายไปในสายลมใช่ไหมแจกแล้วแจกแล้วก็ได้แค่หกเดือนใช่ไหมหรือ
อืม ครับ อ่า
อืม
ว่าคิดว่ามันจะมีแรงกระเพื่อมต่อ
ครับ
พูดง่ายๆว่าคิดว่ามันเป็นการหว่านเงินทิ้งหรือคิดว่ามันเป็นการลงทุนคุณภาพชีวิต
อ่า
อืม
เปลี่ยนปัดเปลี่ยนเปลี่ยนวิถีการผลิตของเกษตรกร
ครับ
ครับ
หรือว่าของประชาชนคนในประเทศ
ครับ
อ่า
ครับ
มันอยู่ที่มุมมองอะว่าคุณมองแบบไหน
แล้วพี่พี่ว่ามันเป็นแบบไหน
คือ อ่า
หว่านเงินทิ้งหรือว่ายกระดับคุณภาพชีวิต
สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า ถ้าคิดแบบนักเศรษฐศาสตร์เดิมเราก็เดินหน้าไปสู่ต้มยำกุ้งนั่นแหละ
ครับ
อืม
ครับ
เครดิตไม่มี
แต่ว่าแต่ว่าเอาจริงเนี่ยการให้มีคนละหมื่นแล้วใช้จับจ่ายใช้สอยจริงๆอ่ะมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงคือมันมีเงินสะพัดในระบบเยอะขึ้น
ครับ อืม อืม
อันนี้อันนี้คือมองในมุมซึ่งดีได้
ครับ
มันแค่อยู่ที่ว่าคุณต้องหาแนวทางในการชดใช้หนี้ที่เพิ่มขึ้นมา
อ่า
ก็คือทำตัวเลขให้ลงตัว
ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็คงจะทำได้
เออ
ถึงแม้ว่าวิจารณ์ ที่มาในการที่มันแบบเหมือนสร้างหนี้เพิ่มก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะ
ใช่แล้วแล้วมันมีนโยบายไหนไม่เสี่ยง
อ่าอาจจะ
อ่า
อ่าอ่า
นโยบายไหนไม่เสี่ยงสามร้อย สามร้อยนโยบายของก้าวไกลเสี่ยงไหมของเพื่อไทยเสี่ยงไหมมีนโยบายไหนไม่เสี่ยง
ครับ
อืมแต่ส่วนใหญ่เวลาวิจารณ์เรื่องนี้ผมจะวิจารณ์ในมุมซึ่งมันแบบไม่แรงมากเพราะว่าพอวิจารณ์นโยบายเพื่อไทยแรงมากอ่ะมันไปเข้าทาง
อ่า
ฝ่ายซึ่งอาจจะรอยึดอำนาจไงในแต่ละครั้งที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องต้อง
ฮะ ครับ
contain การวิจารณ์นิดหนึ่งให้มันกำลังดี
ครับแต่ว่าคุณศิริกัญญาก็จองกฐินสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทอยู่แล้วไง
คือ
ถูกถูกซึ่งก็ก็
และ
ถูกถูกก็ก็ถูกก็ตรวจสอบแล้วก็ตอบให้ได้แล้วกันใช่
เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วเป็นหน้าที่อ่ะ
เออ
ไหมผมก็คิดว่าก็ต้องตอบให้ได้มันก็ทำให้ฝ่ายคุณจุลพันธ์หรือว่าฝ่ายคุณเศรษ
ครับ
ใช่
ฐาเนี่ยต้องไปทำการบ้านตอบให้ได้ดีเทล
อ่าแล้วยิ่งจะไป
ใช่ว่าว่าจะเคลียร์ตัวเลขยังไงหลังจากที่กู้มาแล้ว
และยิ่งไปเอาเงินกู้มาจากออมสินด้วยเนี่ย
ใช่ใช่
มันมันเป็นเหมือนการลักไก่ที่เดิมจะประกาศเดิมประกาศว่าจะไปเอาเงินจากแบบงบประมาณมาแ
อ่ะ
เดี๋ยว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 
ต่อันเนี้ยไปไปเอามาจากออมสินไง
มันอาจจะไม่ใช่ลักไก่มันแค่เป็นวิธีการทำ
เดี๋ยว เออมันไม่ใช่ลักไก่มันเป็นวิธีการบริหาร
อ๋
คณิตศาสตร์อ่ะ
เงิน ปกติแล้วเงินกระเป๋านี้มีไหมเงินกระเป๋านี้มีไหมเอาเอาเอามาจากแคชไหมหรือจะเอาจากเงินกู้ถ้ากู้ไม่ได้ออกหุ้นกู้ไหมออกหุ้นกู้ในภาษาไทย
อ ครับ ฮะ อ่า
ภาษารัฐก็คือพันธบัตรใช่ไหม
ครับ
มันมีตั้งหลายวิธีในการบริหารเงิน
อ่า
อ่า คือคือมันอยู่ที่แต่ว่าโดย concept เนี่ยการแจกเงินเยอะขนาดนี้มันกระตุ้นเศรษฐกิจแน่
ครับ อืมอืม
คุณจะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจซึ่งปีนี้ส่วนใหญ่เขาคาดการว่าจะโตได้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีหน้าถ้าคุณแจก
ครับ
ทั้งหมดเลยแล้วทุกคนใช้หมื่นล้านเนี่ยหมื่นบาทไม่ใช่หมื่นล้านหมื่นบาทเนี่ยตัวเลข
ฮะ ครับ
GDP เนี่ยมันสูงขึ้นแน่ซึ่งอันนี้อยากเห็นเหมือนกันนะ
เออ
ไม่ต่ำกว่าสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าแล้วแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลซึ่งตามมาซึ่งอาจจะมีผลดีมากกว่าเสีย
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องรอดูคือคืออันนี้อาจจะทำแล้วสำเร็จ
ผลเสียคืออะไรคุณปื้มสำหรับโครงการนี้
ไม่คือคืองี้มันเหมือนกับ
หนี้สาธารณะไง
อ๋อ
คือนี่นี่ที่เพิ่มสูงขึ้น
อ้าวแต่เขาบอกว่าถ้าไปกู้เงินมาจากออมสินเนี่ยเอาเงินมาจากแบงก์รัฐเนี่ย
ซึ่ง
ยังไงถึงที่สุด
มันไม่นับรวมเป็นหนี้สาธารณะ
มันไม่นับรวมใช่แต่ถึงที่สุดแล้วมันจะกลับมาเป็นหนี้สาธารณะ
ใช่ผมคิดว่ามันไม่ต้องเถียงกันเรื่องนับรวมหรือไม่นับรวม
ครับ
แต่ว่ามันแค่ในมุมคือเหมือนกับว่าคุณสามารถกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยที่เป็นประโยชน์ ได้คุ้มค่าการสร้างหนี้ก้อนนี้หรือไม่และถ้ามันคุ้มค่าเนี่ยในที่สุดเนี่ยการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะดีพอ
อืม ครับ
ที่ทำให้ยอดการเก็บรายได้ภาษีมันสูงขึ้น
อ่า
ซึ่งซึ่งก็จะมีเงินเข้ารัฐมากขึ้นแต่ว่าก็อันนี้ต้องรอดูฝีมือคือแต่ว่าผมแค่รอให้เขาเริ่มทำอะว่ามันจะง่ายสะดวกขนาดไหนไอ้บล็อกชง
ครับ อืม ครับ
บล็อกชงบล็อกเชนเนี่ยผมว่าอันนี้
บล็อกเชนอะไรเงี้ย
เออ
จะยากกว่า
เพราะว่าแอปกระเป๋าตังค์ในยุคพลเอกประยุทธ์ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นฝีมือพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นฝีมือคนออกแบบแอปเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันเป็นแอปที่ work นะฮะ
เออ
มันดีนะฮะ
ครับ
ยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันมีแอปหลายอันซึ่ง work แล้วคนที่ออกแบบเก่ง
เออ
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขา
เออ
อ่า
เปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงในแง่ของการเปลี่ยนวิธีการใช้
ครับ ครับ มีมีแพลตฟอร์มเพิ่มเติม
ซื้อสลากเงี้ย
cashless
อืม
ออนไลน์ได้สำเร็จแต่ว่าก็รัฐบาลเศรษฐาต้องพิสูจน์ว่ามีมือ
ที่ทำเรื่องนี้
ด้านนี้ที่เก่ง
ครับซึ่งซึ่งก็จะใช้แอปเป๋าตังค์เนี่ยเบื้องต้นที่คุณเศรษฐาบอก
เพราะฉะนั้นมันมันมีมันมีหลายอย่างสำหรับ ห้าแสนกว่าล้านที่จะลงทุนเนี่ยมันมีมันมีโอกาสหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่ตามเข้ามากับความเสี่ยงใช่ไหมเช่นมันจะไปเปลี่ยนวิธีการผลิตได้ไหม
ฮะ ฮะฮะ ครับ
คนที่คนที่มีโน้ตฮาวอยู่แล้วแต่ไม่มีเงิน
อืม
ที่จะไปลงทุนอะไรเงี้ยเวลามีหมื่นบาทแต่ละคนสำหรับหลาย หลายคนในครัวเรือนหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ
มีเรื่องโจทย์แบบนี้แล้วก็มีเรื่องแพลตฟอร์มเรื่องดิจิตอลมันเป็น value ที่จะเพิ่มขึ้นได้ไงต้องต้องต้องดูรายละเอียด
อืม ครับ